เจเจตริน โชว์2เพลงสุดกินใจหลังลือเซ็นใบหย่าแดนเซอร์สาวโผล่ไอจีทันที กลายเป็นประเด็นใหญ่เมื่อมีคำใบ้ในเพจจับโป๊ะดารามี คู่รักดาราเซ็นใบหย่า ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าก็ทำเอาชาวเน็ตต่างโยงไปที่เจตรินปิ่นเกตมณี อีกทั้งชาวเน็ตต่างก็โยงไปไกลว่า ครูหน่องแดนเซอร์ของหนุ่มเจหรือไม่จนสาว จันจิจันจิรา ออกมาโต้แทนว่าไม่ใช่และ ครูหน่อง นั้นก็มีแฟนแล้ว และล่าสุด เจเจตริน นั้นก็ได้โพสต์อินสตาแกรมขึ้นเวทีโชว์2เพลงเปี่ยมความหมาย สุดกินใจอย่างเพลงจี้จ๊ะโดยเนื้อเพลงมีดังนี้ ช่วยบอกได้ไหมต้องการสิ่งใด ช่วยบอกได้ไหมฉันให้ทุกอย่างแต่อย่ามาจิจะให้มันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นจ๊ะจ๋าจะดีกว่าไหม ฉันว่าเข้าท่าแต่ถ้าจีจ๊ะฉันก็ต้องไป และเพลงคาใจ บอกกับเขาได้ไหมว่าให้หันไปก่อน อ้อนวอนขอให้เขาเห็นใจกันบ้างที่ต้องการเพียงจะลา มองหน้าเธออีกครั้งอย่างลำพังโดยไม่มีคนอื่น ซึ่งเจเจตริน ก็ได้ร้องทั้งสองบทเพลงในช่วงกระแสข่าวลือร้อนหลังลือเซ็นใบหย่า พร้อมระบุข้อความว่า ขอบพระคุณทุกดวงใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจียทริน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกรมสรรพากร อีกทั้งงานนนี้แดนเซอร์สาวอย่าง ครูหน่อง นั้นก็ได้โผล่คอมเมนต์สั้นๆเป็นอีโมจิรูปหัวใจนั่นเอง